หอบความรักความหวังดีที่ฉันมีใส่รถบรรทุก ผ่านจ่าเฉยคงยืนไม่สุข เพราะบรรทุกเกินอัตรา ก็ความรักที่หอบมา เทียบแผ่นฟ้าคงเล็กไป บวกคิดถึงและห่วงใย เธอช่วยรับมันไปเถิดนะ บอกเลยรักของฉันหนักมาก รักของฉัน
ดูสิน้องป้าพจมานกำลังทำอะไรอยู่ ปักอะไรอยู่อ่ะ นี่มันสมัยไหนแล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ปักสะดึงไง มันมีมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วนะ อิมไม่รู้จักเหรอ
ก็รู้จักนะ แต่ว่ามันเฉ่มไปนิดหน่อยอะ
มันไม่เฉมหรอก มันคืองานอดิเรกอย่างหนึ่ง มันจะช่วยในเรื่องของการฝึกสมาธิ ถ้าเกิดว่าอิมสนใจเนี่ย ก็ฝึกไว้เยอะๆ จะได้ไม่เป็นเด็กสมาธิสั้น
จริงด้วย งั้นพี่ก็ฝึกเยอะๆนะ จะได้ไม่ต้องเป็นเด็กสมาธิสั้นแบบนี้อะ
เอ พี่เอม แล้วอันนี้มันคืออะไรเหรอ
อ๋อ อันเนี้ยมันคือ knitting
แล้วพี่จะถักนัตติ้งไปทำไมอ่ะ
ก็เอาไว้สำหรับหน้าหนาวไง เพราะว่ามันใกล้จะหน้าหนาวแล้ว
ฮะ อีกตั้งแปดเดือนเนี่ยนะหน้าหนาว
จริงด้วย อีกตั้งแปดเดือนหน้าหนาว พี่จะเป็นบ้าเหรอ
คนเราอ่ะก็ต้องรู้จักเตรียมการกันไว้บ้าง เหมือนที่อิมอ่ะวางแผนจีบคนนู้นจีบคนนี้
แต่ก็ไม่ได้วางแผนนานขนาดนั้นสักหน่อย
อืมพี่เข้าใจ งั้นเอาเป็นว่าพูดจบยังพี่จะได้ทำต่อ
พี่อะแหละชวนพวกเราคุย
จริง เอ๊ะ แต่เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ปักไว้ให้ใครนะ เป็นรูปหัวใจด้วย ดูสิ
เออ จริงด้วย
อย่าให้รู้นะ
อ๋อ อันนี้น่ะเหรอ หัวใจเนี่ยพี่ก็ปักให้คนสำคัญไง พวกเธอไม่ต้องรู้หรอก
คนสำคัญคือใครนะ
ใช่ บอกพวกเรามาเลยนะ
ก็ได้ก็ได้ เอ่อ พี่ปักไว้ให้แม่น่ะ
จริงเหรอ ไม่ใช่ปักให้ผู้ชายนะ
พี่เอ็มเนี่ยนะจะมีผู้ชาย
คนเรามันก็ต้องมีกันบ้างแหละ แต่พี่ไม่มีเยอะเท่าพวกเธอหรอก
เออ พี่เอ็มจะมีผู้ชายด้วยเหรอ หลอกดาวมากอ่ะ
แล้วถ้าคิดอย่างนั้นจะมาถามพี่ทำไมเล่า มันเสียเวลา
มันไม่เสียเวลาหรอกพี่
พี่ก็ชวนคุยเหมือนกันนั่นแหละ ปักอะไรนักหนา
แล้วพี่มานั่งหลังขดหลังงออยู่ตรงนี้ทำไมอะไปออกกำลังกายกันเถอะ ไปเถอะอิม ปะ
บอกเลยรักของฉันหนักมาก รักของฉันมีมาก อยากให้ใครสักคน บวกคิดถึงเธอนั้นยิ่งมาก ความห่วงใยของฉันมีมาก อยากให้เธอเข้าใจ และรับมัน เธอจะบอกไม่รับไม่รับยังไม่ได้ ฉันคงโดนความเหงาความคิดถึงทับกาย เธอช่วยรับไปช่วยรับที บอกเลยรักของฉันหนักมาก รักของฉันมีมาก อยากให้ใครสักคน ความห่วงใยของฉันมีมาก บวกคิดถึงเธอนั้นยิ่งมาก อยากให้เธอเข้าใจ และ
เอมทำอะไรอยู่อะ
เรากำลังร่างภาพคนอยู่อะ เฮ้ย พอดีเลยน้ำโมวาดภาพเก่งใช่ไหม ช่วยสอนเราหน่อยสิ
ได้
เดี๋ยวน้ำโมนั่งตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราขยับให้
เราจะวาดวงกลมก่อนนะ ก็ขีด
ภาพที่เราร่างมันเป็นยังไงอะ
ก็มันเส้นมันเข้มเกินไปอ่ะ
อ๋อ เออ ใช่จริงด้วยของน้ำโมมันดูอ่อนกว่าเยอะเลย น้ำโมดูชำนาญมากเลยอะน้ำโมฝึกวาดภาพมากี่ปีแล้วอะ
อ๋อเราฝึกตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ
อืม ดีเลย เราก็สนใจชอบวาดภาพเหมือนกัน ว่างๆจะให้น้ำโมสอน
ได้
แกแกมีนางฟ้าพจมานนะสิวันนี้วาดรูปว่ะเข้าไปดีกว่า
ฮะ ทำอะไรอ่ะ เข้าไปทักทายเถอะ
สวัสดีจ้า เมื่อวานปักสะดึง วันนี้วาดรูปเหรอ แสดงว่า เมื่อวานปักสะดึงแล้วไม่มีสมาธิมากพอใช่ไหมก็เลยมาวาดรูปให้มีสมาธิมากขึ้น
ใช่
ขอดูหน่อยละกัน
ก็
ลายเส้นก็สวย
ก็สวยอยู่นะ
สวยมากคือก็ก็สวยสวย ดูหน้าอีก
ดูหน้าต่อไปดิ อุ๊ยรูปนกด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนคน
เหมือนชีวิตหรือเปล่าอ่ะ
วาดหรือเปล่า
ยังไง
ชีวิตนกนก
ก็แบบไม่มีคนเอาอะไรอย่างเงี้ย
โห
เราก็
เราก็
ไม่เห็น
ไม่มี
ไม่มี
แรงเลย
ก็ไม่ได้แรงหรอกนะแต่ก็วาดวาดนะจะได้มีสมาธิมากขึ้น
ใช่ ฝึกวาดเยอะๆนะเผื่อจะได้ไปประกวดแข่งขันวาดรูป ห่วยแตกแห่งปี
แต่ก็แบบ วาดเนี่ยนานหรือยังคะ
ก็สักพักแล้วอ่ะ
สักพักแล้วเหรอ
อ๋อ
นึกว่าวาดแบบตลอดชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ ดูซิไม่ได้ขยับร่างกายเลยไขมันขึ้นหรือเปล่าคะ
เออ นั่งวาดรูปจนเบาหวานขึ้นอยู่แล้วอ่ะลุกขึ้นมาออกกำลังกายบ้างเหอะ
มา
ไม่เอาจะวาดรูป
มา
บอกให้มาไงรู้แล้วเนี่ยเก็บ
ลุกขึ้นมา
โอ๊ยไปก็ได้
เก็บเร็วๆอ่ะ โอ้ยรีบเก็บดิ
ชักช้ามานี่
ชักช้าเร็ว
ถือให้มันดิ
มา โอ้ย
ลองขึ้นไป
ไปอินไปเลย เข้าไปเลย
หนึ่งสองสาม
แล้วไงต่อ
ปั่นมา แล้วก็ไต่อย่างนี้เหรอ
เออ
สอง สามเอ็มา
ลง มองดูฟ้านั้น ฉันเขียนมันที่ปลายฟ้า อยากจะชวนเธอมาปั่นตามหาตามล่าฝัน อยากจะชวนเธอมาปั่นตามหาตามล่าฝัน มา มา มาไปด้วยกัน ฝันที่สดใสอยู่ไม่ไกลกันหรอกนะ แม้จะเหนื่อยล้าอาจบางครามีอ่อนแอ ล้มสักกี่ครั้งแต่ฉันยังไม่ยอมแพ้ ปั่นด้วยใจ
พี่เอ็มทำอะไรอยู่อ่ะ
ถางไหมพรมอยู่ ทำไมหรอ
ทำทำยากไหม
ก็แรกๆก็ยากอยู่นะ
เหรอ แล้วพี่คิดว่าถ้าเกิดหลังๆมันจะง่ายไหม
ก็ยากเหมือนเดิม
<laughs> ยากยากเหมือนเดิม เออว่าแต่พี่รู้จัก เอ ไอ ตัวนั้นไหมที่มีชื่อว่า ChatGPT อ่ะ
อ่ อ่ะอ่ะ ทำไมอ่ะ
แล้วรู้รู้ไหมล่ะพี่ ผมเห็นพี่วาดรูปนะไอตอนนั้นแต่ผมไม่เห็นเอ๊ะแต่ผมไม่ได้เข้ามาด้วย
อืม
ผมก็เลยสนใจอยากอยากจะบอกพี่ว่า เอ ไอ ตัวนั้นอ่ะมันมีประโยชน์กับเรามากๆเพราะมันสามารถที่จะ วาดรูปแทนเราได้ ถ้าเกิดเราป้อนข้อมูลเข้าไปแล้วก็ให้ เอ ไอ มันเอาประมวลผลตามที่เราต้องการ เช่นเราต้องการให้วาดแมวมันมันก็จะวาดแมวให้อัตโนมัติเลย
เหรอ
ใช่ประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียคือมันต้องเติมเติมพรีเมียมของ
โอ้
เอ ไอ ตัวนั้นเพื่อที่จะเรียกใช้งานฟังก์ชันตัวนี้ได้เพราะว่าโปรแกรมที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาเขาอาจจะคิดว่ามันยาก
อืม
ถ้าเกิดให้ใช้ฟรีมันก็ไม่เหมาะสมเขาเขาก็เลยที่จะเปิดขายเพื่อให้เรา user เข้ามาใช้งาน เขาแล้วก็ทำเงินกับเขาประมาณนี้แต่ผมว่า เอ ไอ ตัวนั้นน่ะมันน่าจะมีประโยชน์มากพอที่จะสามารถทำให้เรามีความสุขได้มั้ง ใช่ปะใช่ประมาณนี้แหละที่ผมเล่าให้พี่ฟังผมอยากจะบอกพี่เฉยๆว่า มันมีประโยชน์ถ้าเกิดเราอยากวาดรูปอะไรเราไม่ต้องวาดรูปเองเราก็แค่ไปขอ เอ ไอ ให้ช่วยก็พอ
อืม
เก็ตไหม โอเคงั้นผมผมไปเลยนะพี่เจอกัน
อ่าโอเคบ๊ายบาย เมื่อล่องลอยอยู่ในความฝัน นึกถึงคืนวัน ที่ใสสว่าง ก่อนเคยอับจน มืดมนหนทางเพียงปรากฏร่างของเธอทุกโศกจางหายฉันแสนสุข อยู่ในความฝัน
ไหนดูสิ น้องป้าพจมานกำลังทำอะไรอยู่
ไหน เอาขึ้นมาดูสิ
วิ อะไรอ่ะพับดอกบัว
เอ้ยอย่าจับแรงสิ
แต่ว่ามันเหี่ยวเหี่ยวช้ำๆแล้วอ่ะเหมือนคนทำอ่ะ
เฮ้ย น่าขยะแขยงจังเลยอ่ะ
ทำไมเนี่ยพวกเธอจะมาหาเรื่องอะไรพี่อีก
ก็ไม่ได้มาหาเรื่องหรอกนะแต่ว่าที่
ก็
พับไปเนี่ยเอาไปบูชาอะไรเหรอ
ทำ หรือว่าเอาไปบูชาให้เขารักอ่ะ
อืม
ก็น่า
พี่พับ
คง
แปลกอยู่นะ
เฉยๆก็ไม่มีอะไรทำพี่ก็เลยมานั่งเล่น
คงไม่ใช่หรอกนะที่แบบบูชาให้เขารับเพราะว่าหน้าเฉมๆบ้านๆแบบนี้คงไม่มีใครเอาหรอก
พี่ก็ไม่ต้องการให้ใครมาเอาอยู่แล้วนี่
โอ้ย พี่พี่อิมก็พูดแรงไป
ก็ไม่แรงหรอกแต่ พูดความจริงทั้งนั้นแหละหน้าแบบเนี้ย
จะมีใครไป
เอาเวลาไปแต่งหน้าแต่งตัวดีกว่า มาพับดอกไม้ดอกบัวอะไรแบบเนี้ย
เขาจะไปหลงได้ยังไง ต้องทำตัวอัพขึ้นมาให้มันสวยๆหน่อยดิ เขาถึงจะติดใจ
แล้วพวกเธอเนี่ยมีกันแล้วเหรอ
มีแล้ว
ก็คนอย่างเราอ่ะก็ต้องมีอยู่แล้วอ่ะไม่เหมือนเธอ
อืม แล้ว
อะไรเหรอ
ตอนนั้นอ่ะที่เธอเอาดอกไม้ผู้ชายทั้งสองคนน่ะพี่เห็นนะ
ก็เห็นแล้ว
อะไรอะเห็นแล้วทำไมอะแต่ว่าก็ไม่ใช่สองคนสักหน่อย
ก็มีมากกว่านั้นอะนะ
ก็แน่นอน
ก็เธอก็วิ่งตามผู้ชายเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วเธอล่ะ
ก็ไม่ได้วิ่งตามนะคือคนสวยอะเนาะ
คือเขาก็วิ่งตามอ่ะ เราไม่ได้วิ่งตาม
อืมเหรอโอเค
พี่ก็หัดขึ้นมาแต่งตัวบ้างนะ แล้วก็
พี่แต่งตัวอยู่แล้วแหละ
หัดลุกขึ้นมาออกกำลังกายหน่อย
เนี่ยดูสิ หุ่นก็อ้วนแล้วก็ต้องออกกำลังกายหน่อยนะไม่ใช่มานั่งพับอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อาทิตย์ก่อน อุตส่าห์พาลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้ว ก็นึกว่าจะผอมลงแล้วที่ไหนได้กลับมาอ้วนอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องไม่ออกกำลังกายอีกนะ ไป
ไปไปกันเถอะ
มาสิ
ลุกขึ้นมา
โอ้ยไปก็ได้ มาช่วยพี่เก็บของก่อนดิ
โอ้ยแค่นี้ก็เก็บของเองไม่ได้
ลำบากพวกเราจริง
ไม่น่ามาเลย ไป
ไปลืมน้ำ
หนึ่งสองสาม
ๆเป็นไงล่ะพี่ยังได้น้อยกว่าหนูเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยแหละ ทำไมถึงต้องพับดอกบัว
ไปเลยเหรอ
โอ้ยโคตร
สิบวิยัง เอาอีกรอบหนึ่งเอา
ไป
จริงเหรอ ใช่ก็ต้องไปวันที่เจ็ด เพราะว่าเขาประถมนิเทศวันที่สองสามกันเนี่ย
หึ มีปัญญาทำได้แค่นี้เองเหรอ นี่ไงผลของการมัวแต่ไปนั่งพับดอกบัวอะไรของเธอ
ขอโทษค่ะ
ไม่อยู่ยิ้ม
โอ๊ย
ยืนได้เลย อืมใช่ ยังชิลอยู่เลยอะ
เนี่ยเห็นไหมอิม เธออะทำได้ไกลกว่าป้าพจมานอีก เธออะก็ฝึกไว้นะระวังป้าพจมานอะแซงเธอ โอเคไหม
โอเค
ปะเราไปกันเถอะ อุ๊ยดูนี่ดิใครอะ
เอ้ยดูซินางป้าพจมานกำลังทำอะไรอยู่ ดีดกีตาร์ด้วย ดีดเพลงเลยนะ ขอฟังหน่อยสิ
เมื่อวานอะพับดอกบัว วันนี้เล่นกีตาร์เหรอ ก็ยังดีอยู่นะ
อืมใช่
ดีกว่าเมื่อวาน
เอาสักเพลงสิ
อยากฟังอะ
พอดีเลยกำลังจะเล่นเพลงหนึ่งมันชื่อเพลงว่า Ob-La-Di Ob-La-Da เพลงนี้พี่ชอบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ฟัง
ใช่
One two three. Desmond has a bureau in the marketplace. Molly the singer in a band. Desmond said to Molly, girl, I like your face. And Molly said it as she take him by the hand. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, bruh. La la, how they life goes on. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, bruh. La la, how they life goes on. Desmond take a tory to the jewelry store, buys a ten carats golden ring. Take it back to Molly waiting at the door, and as he give it to her, she begin to sing. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, bruh. La la, how they life goes on. Ob-la-di, ob-la-da, life goes on, bruh. La la, how they life goes on. Yeah.
เพราะอ่ะ
ก็
เป็นไง
ก็เพราะอยู่นะ
เพราะ
เพราะ
เพลงเนี้ยพี่ชอบมากเลยเว้ย แล้วพี่ก็ฝึกมานานแล้ว
จริงเหรอ
ดีใจที่ได้เล่นให้พวกเธอฟังอ่ะ วันนี้ไม่มาแซะพี่เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ได้ยินเพลงแล้วมันก็เพอดีฟังเพลิน
ก็
อืม
ก็ก็ไม่รู้จะแสอะไร
ๆก็ยังดีกว่าเมื่อวานที่พี่มานั่งพับดอกบัว วันนี้ก็
จริง
โอเค
พี่ฝึกทันได้ยังไงอ่ะ
ก็ฝึกเรื่อยๆอ่ะ ว่างๆก็ฝึก
เก่งมากเลยนะ
เข้าใจ
งั้น
อะไรเนี่ย พวกเธอมาแปลกอ่ะ
คราว ก็ไม่รู้สิคราวหลังก็มาเล่นให้พวกเราฟังอีกนะ
โอเค
งั้นพวกเราไปก่อนนะ